สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กิบมากับหัวข้อเรื่องเทียน Bath and Body Works เพราะว่าล่าสุดเนี่ยกิบไปงานเซลล์แล้วกิบซื้อมาทั้งหมดอีก 10 กว่าก้อนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีกลิ่นก่อนหน้านี้ที่กิบรีวิวไปแล้วด้วยกิบจะไม่ได้พูดซ้ำเนอะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ของครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ไว้ด้านล่าง ถ้าใครอยากดูเรื่องการดูแลรักษาเทียนแนะนำว่าไปดูคลิปที่ 2 นะคะกิบจะมีประมาณ 40-50 ก้อนแหละ มันไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นทุกกลิ่นที่มีของ Bath and Body Works ด้วยมีคนที่ซื้อเยอะกว่ากิบอีกเยอะนะ ก็ disclaimer ก่อนนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากดู disclaimer ตรงนี้อยากจะไปดูกลิ่นเลยนะคะ เดี๋ยวกิบทิ้ง time stamp ไว้ตรงนี้นะคะ ปกติเทียนของ Bath and Body Works จะอยู่ที่ราคา 1,390 บาท ซึ่งแพงมาก แต่ทีนี้เนี่ยเขาจะมีเซลล์อยู่เรื่อยๆนะ กิบจะรอให้เซลล์อยู่ที่ราคาประมาณ 590 790 อย่างเงี้ยถึงจะซื้อนะคะ แต่ว่าเขาจะมีเซลล์ถูกที่สุดคือ end of season sale ซึ่งก็คือตอนนี้ละค่ะ อย่างรอบนี้เนี่ยถูกมากอยู่ที่ราคา 400 บาทเท่านั้นเอง รอบนี้เป็นรอบที่เซอร์ไพรส์มากเพราะกิบรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้มีคนเล่นเทียน Bath and Body Works เยอะมากเลยนะคะ ขนาดว่าแค่เซลล์วันแรกกิบรู้สึกว่าของแทบจะหมดร้านแล้วอะเพราะฉะนั้นน่าจะไม่เซลล์มากกว่านี้แล้วล่ะ กลิ่นเนี่ยเป็นเรื่องของปัจเจกคนมาก แต่ละคนจะชอบกลิ่นไม่เหมือนกัน แนะนำว่าต้องดมเองหรือไม่อ่านโน้ตนะคะว่าเราชอบกลิ่นแนวไหน กลิ่นที่กิบชอบเนี่ยกิบบอกเลยว่ามีหลายคนที่ไม่ชอบ แล้วก็ 2 คือเรื่องของ label ของเทียน มีคนถามกิบมาเหมือนกัน ว่าทำไมเทียนของ Bath and Body Works มี label แตกต่างกันตลอดเวลาเลย คือเนื่องจากว่าเขาออกเป็นคอลเลกชันค่ะ แล้วเขาก็จะมีการรีไซเคิลกลิ่นเดิมออกมาเรื่อยๆ บางครั้งแม้แต่ชื่อไม่เหมือนกันเนี่ย แต่ถ้าให้แนะนำให้ดูที่ก้นขวดเนี่ย มันจะเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่ง อันนั้นอะคือชื่อจริงๆของเทียนนะคะ เนื่องจากว่าแต่ละ batch เนี่ยเขาจะผลิตออกมาไม่เหมือนกันนะคะ บางครั้งน้ำมันที่ใช้หรือว่าแบบความแรงของกลิ่นเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันได้ โดยรวมกลิ่นจะคล้ายๆกัน แต่กิบว่าความแรงจะไม่เท่ากัน อย่างในชุมชนของคนรักเทียนในอเมริกาเนี่ยเขาจะมาเปรียบเทียบเลยในกลิ่นดังๆนะ อย่างเช่น Strawberry pound cake เนี่ยเป็นกลิ่นที่ดังมาก ก็จะมีบางรุ่นที่เขาบอกว่าบางกลิ่นนี้อันนี้หอมกว่าอันนี้ เวลาเลือกเทียนเนี่ยกิบจะแนะนำให้ดมแบบ cold sniff ก็คือดมแบบไม่ได้จุดไฟอย่างนี้ ดมก่อน ถ้าเทียนนั้นนะกลิ่นออกไม่ชัดเลย แนะนำว่าอย่าซื้อ เพราะว่าบางครั้งอ่ะของ Bath and Body Works มันก็มีอะค่ะ คือเอาไปจุดปั๊บกลิ่นมันแทบจะไม่ออกเลย อีกข้อที่อยากจะเล่าให้ฟังคือเรื่องของ seasonal นะคะ คือเทียนของ Bath and Body Works เนี่ยเนื่องจากเขาจะออกมาเป็น collection collection กลิ่นมันจะเหมือนกับเป็นกลิ่นหน้าร้อนกลิ่นหน้าหนาวกลิ่นฤดูใบไม้ร่วงกลิ่นฤดูใบไม้ผลิปีหนึ่งมันจะวนๆนิดนึงนะ บางกลิ่นที่พูดให้ฟังเพื่อนๆอาจจะแบบไปตามหาแล้วทำไมตอนนี้ไม่มีกลิ่น winter เพราะว่ากลิ่น winter มันต้องมาช่วงปลายปี กลิ่นหนึ่งมันจะไม่ได้มีตลอดไป ต้องแล้วแต่ช่วงว่าเราเดินเข้าไปแล้วเจอหรือเปล่า แล้วก็สั้นๆสุดท้ายเลยคือวิธีการจุดเทียน แต่ก่อนกิ๊บเคยจุดไฟค่ะแต่เดี๋ยวนี้กิ๊บใช้เป็นตะเกียงแล้ว ก็จะทิ้งคลิปของ Candle Warmer ไว้ สาเหตุที่กิ๊บใช้ตะเกียงเทียนแบบนี้เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องจุดไฟในห้องไม่มีก๊าซ CO2 นะคะ มีแค่กลิ่นของน้ำมันหอมระเหย ถ้าเกิดว่าความถามเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวกิ๊บจะทำเป็นคลิปการดูแลเทียนอีกคลิปหนึ่งเลยดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นอ่ะเดี๋ยววันนี้ไม่ได้รีวิวกันสักที เริ่มต้นนะที่ คอลเลกชันที่เพิ่งซื้อมาเลยจากงานเซลล์รอบล่าสุดจะเป็นของคอลเลกชัน Spring Summer คอลเลกชันที่เมืองไทยเนี่ยจะคล้ายๆกับที่อเมริกา delay กว่าอเมริกานิดหน่อย แล้วก็จะมีกลิ่นน้อยกว่านิดหน่อย มันจะเป็นคอลเลกชันของกิน ซึ่งกิ๊บซื้อมาทั้งหมด 4 กลิ่น จริงๆ แล้วว่าน่าจะมีทั้งหมด 8 กลิ่นนะ แต่ว่าบางกลิ่นที่กิ๊บดมแล้วไม่ชอบ ชอบมากที่ฝามันเป็นสีขาวดูมีความน่ารัก แล้วก็ label เนี่ยมันดูเป็นของกินแบบ cute ๆสมัยก่อนกิ๊บไม่ชอบกลิ่นของกินเลย รู้สึกว่ามันเลี่ยนมาก ไม่ชอบกลิ่นวานิลา ไม่ชอบกลิ่นขนม กลายเป็นเดี๋ยวนี้ชอบของกิน เพราะฉะนั้นนะรสนิยมคนเราก็มีความเปลี่ยนไปจริงๆ กลิ่นแรกนะคะที่ชอบมาก แล้วก็แบบอยากจะแนะนำมากเลยคือ Unicorn Sprinkle ค่ะ ข้างใต้เนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นกลิ่น Fluffy Cotton Candy Rainbow Candy Drop แล้วก็ Sugar Lemon นะคะ กลิ่นมันจะเหมือนกับสายไหมผสมกับหมากฝรั่งที่เราทานกันตอนเด็กๆ bubble gum นิดนึง แล้วก็แบบลูกอมหวานๆนิดนึง แต่ว่าไม่ได้เลี่ยนมากสำหรับกิฟนะคะ แล้วก็ดมแล้วเนี่ยมันจะมีความสดชื่นเพราะว่ามันมีกลิ่นของมะนาวผสมอยู่นิดนึง แต่ว่ากลิ่นมะนาวไม่ได้ชัด ดมลงไปแล้วแบบรู้สึกเลยว่ามีความยูนิคอร์นยูนิคอร์นจุดแล้วรู้สึกว่ามันสดชื่นสดใส เออเป็นกลิ่นที่น่ารักดีหอมดี แล้วก็กลิ่นเทียนชัดมากด้วยชอบมากเลยค่ะ ถัดไปนะเป็น Lavender Marshmallow ซึ่งเขาบอกว่าโน้ตของมันคือ Fluffy Marshmallow Touch of Lavender แล้วก็ Fresh Vanilla Bean กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าตอนแรกอะไม่แน่ใจว่าจะซื้อดีไหม แต่ซื้อมาแล้วว่าชอบมาก มันเป็นกลิ่น Lavender ที่ไม่ Lavender มากเกินไป ด้วยความที่มันผสมกลิ่นวานิลา ขนมมัชเมลโล่เข้าไปนะคะทำให้มันมีความนุ่มละมุนมากขึ้น แต่ยังได้เอฟเฟกต์ของลาเวนเดอร์คือกลิ่นเนี้ยจุดก่อนนอนแล้วดีมาก เพราะว่าจุดแล้วง่วงมาก ตาปรือ วันแรกที่จุดเลยเนี่ยหลับ3 ทุ่มเลยนะคะ ซึ่งปกติไม่เคยนอนเร็วขนาดนั้นมาช่วยให้ผ่อนคลายและหลับได้ดีขึ้นจริง ๆ ถัดไปเป็น Banana bundt cake จะบอกว่ากลิ่นมันคล้ายๆ เค้กกล้วยหอม ซึ่งกิ๊บบอกฟังตอนแรกกิ๊บก็คิดว่าไม่อยากจะได้นะ แต่ว่าเชื่อไหมว่ากลิ่นเนี่ยที่อเมริกาคือฮิตมากดังมากแล้วคนแบบซื้อกันแบบตุนแบบ6กระป๋องอะค่ะ แล้วกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ไม่ได้ออกมาบ่อยนะ กลิ่นมันจะแบบกล้วยจริง ๆ แต่ว่าจะมีความวานิลา มีความขนมอยู่ ดมแล้วแบบเออแปลกๆดี ส่วนตัวกิ๊บก็ยังรู้สึกว่ามันเลี่ยนไปนิด แต่ว่าซื้อมาเพราะว่าที่อเมริกามันฮิตมากแล้วเราอยากรู้ไงว่าเขาฮิตอะไรกัน ถัดไปก็คือยังอยู่ที่คอลเลกชันนี้นะคะ ก็เป็นกลิ่น Strawberry pound cake ซึ่งกลิ่นเนี้ยกิ๊บชอบมากชอบจนซื้อมา 2 ก้อนเลย ปกติกิ๊บจะไม่ซื้อกลิ่นซ้ำนะคะ เพราะว่ากิ๊บมีกลิ่นเยอะมากอยู่แล้ว แล้วก็จุดยังไงก็จุดไม่หมดนะ Strawberry pound cake เนี่ยเป็นกลิ่นที่ดังมากๆที่อเมริกาเหมือนกัน เขาบอกว่าที่อเมริกาก็ออกมาแบบไม่ได้คิดว่ามันจะขายดีขนาดนี้ แล้วปรากฏว่าคนซื้อกันแบบบ้าคลั่งมาก แล้วรุ่นแรกที่ออกมานะคะ จะเป็น label แบบนี้ ซึ่งใน eBay ราคาขึ้นไปเป็น100เหรียญยังมีเลยอะแต่ว่าเขาบอกว่ารุ่นหลังๆที่ออกมาเนี่ยกลิ่นความเป็นเค้กอะมันจะไม่หอมเท่ารุ่นแรกแต่ไม่เป็นไรเราโอเค เพราะว่ามันซื้อง่ายแล้วกันเนาะกลิ่นของมันเนี่ยจะเป็น fresh strawberry golden shortcake แล้วก็ whipped cream นะคะ กลิ่นเหมือนกับเค้กสตรอเบอรี่ของ Coffee Bean by Down จริงๆอะมีความวานิลา มีความสตรอเบอรี่ซึ่งแบบหอมมาก ตอนแรกที่กิ๊บไปดมอะกิ๊บคิดว่ามันรู้สึกว่ามันเลี่ยนนะคะ แต่พอมันจุดแล้วอะเฮ้ยกลายเป็นชอบ เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวมีความสตรอเบอรี่อยู่ แล้วก็กลายเป็นว่ากลิ่นนี้แหละเป็นกลิ่นที่เริ่มต้นที่ทำให้กิ๊บอะหันมาชอบกลิ่นของกินมากขึ้นเพราะกลิ่นมันชัดมากด้วย คือเป็นกลิ่นที่แม้แต่แค่เปิดฝาวางไว้ข้างหัวเตียงอะในห้องนอนก็หอมแล้ว คือไม่ต้องจุดก็หอมแล้วจริง ถ้าใครชอบสตรอเบอรี่ชอบความเป็นวานิลาชอบความเป็นขนม จะบอกว่าห้ามพลาดเลยกับกลิ่นนี้ ถัดไปยังอยู่ที่ของกลิ่นนะคะ ก็คือเป็นกลิ่น Blueberry pie กลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่ดังมากที่อเมริกาเหมือนกัน มีคนแบบตามไปซื้อแบบตามล่ากันเลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ากลิ่นของบลูเบอรี่อ่ะมันชัดมาก กลิ่นนี้นะคะจะมี juicy blueberry flaky crust แล้วก็ sugar crystal นะ กิบดมเราไม่ค่อยได้กลิ่นของแป้งของขนมเลย กิบได้กลิ่นแต่บลูเบอรี่นะ แล้วเอาจริงๆอ่ะมันจะออกเลี่ยนไปนิดด้วยกิบอะได้มาแล้วจริงๆ นึกว่าตัวเองจะชอบเหมือน strawberry shortcake แต่ไม่อ่ะ คืออันเนี้ยจุดแล้วกิบอะรู้สึกว่ากลิ่นบลูเบอรี่มันแบบมากเกินไปมันออกเลี่ยนมันออกแบบเหมือนกับแบบกลิ่นมันแรงมากเลยอะค่ะ เหลืออีก 2 อันสำหรับเทียนที่ซื้อมารอบเซลล์รอบนี้ อันนี้ไม่ใช่กลิ่นของกินเท่าไหร่ละกลิ่นแรกคือ Georgia peach ไม่คิดว่าตัวเองจะชอบมากขนาดนี้ คือกิ๊บว่าเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็น peach peach อยู่แล้วนะ แล้วก่อนหน้านี้นะคะ ก็เคยซื้อ Peach bellini นึกว่าตัวเองจะชอบ Peach bellini แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วอะเทียบกันแล้วเนี่ยกลิ่นพีชนะคะกิ๊บชอบ Georgia peach มากกว่า เหมือนเวลาที่เราไปทานชาพีชอะค่ะ มันจะมีความนุ่มๆละมุน มีความครีม มีความละมุนของพีชมากกว่า มีความหวานอ่อนๆหอมๆ ชอบมากแล้วก็จุดเยอะมากเลยนะคะ แล้วเป็นกลิ่นพีชที่หอมและละมุนแล้วมันไม่มากไปอะค่ะถ้าเทียบกับ Peach bellini เป็นพีชเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีความซ่า มีความกึ่งกึ่งแอลกอฮอล์มากกว่านิดนึง แล้วก็กลิ่นพีชเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่แหลมคมนะคะ เป็นกลิ่นพีชที่ชัดแบบ sharp มากกว่า ก็ชอบแต่ว่ามันจะคล้ายๆ แบบเป็นพีชแบบเคมีเคมีพีชเหมือนกับที่เวลาเราซื้อน้ำยาซักผ้าซื้อน้ำยาล้างจานกลิ่นพีชถัดไปนะคะ เป็นกลิ่นสุดท้ายแล้วที่ซื้อมาตอนเซลล์รอบนี้นะคะ ก็คือ Eucalyptus mint เป็นกลิ่นที่ไม่คิดเลยว่าจะได้มาตอนเซลล์เพราะว่ามันค่อนข้างฮิตกลิ่นมันจะเป็นแบบมีความยูคาลิปตัส มีความสะอาด พูดจริงๆว่ากลิ่นคล้ายๆกับสบู่นิดนึงอะค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบอะไรที่สะอาดสะอาด clean clean มีความผ่อนคลาย มีความ relax เนี่ยน่าจะชอบกลิ่นนี้เลยทีเดียว ส่วนตัวกิฟแล้วว่ากิฟว่ามันคล้ายสบู่ไปนิดนึง ไม่ได้ชอบมากนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นกลิ่นที่ฮิตเนี่ยเราก็ต้องไม่พลาดแล้วก็แบบเอามาจุดวันที่เราแบบอยากได้อะไร clean clean ก็เป็นกลิ่นพีชนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่กิฟซื้อมาก่อนหน้านี้กลิ่นของครั้งที่แล้วเนี่ยมันก็เลยจะเป็นแนว winter เป็นแนวหน้าหนาวมากกว่า กลิ่นแรกที่ต้องขอรีวิวเลยคือกลิ่นที่รักมากจุดบ่อยมากที่สุด Sweater Weather เวลาที่เริ่มเข้า หน้าฤดูใบไม้ร่วงอะค่ะ มันจะเริ่มอากาศหนาวอากาศเย็นขึ้นต้องเอาสเวตเตอร์ออกมาใส่นะคะ เขาก็เลยจะเรียกว่า Sweater weather นั่นเอง เน้นเรื่องของความสะอาด มีความผู้ชายนิดๆถ้าให้กิบดมเนี่ยมันจะมีความคล้ายๆกับ Fresh Balsam คือมีความแบบเป็นใบไม้ มีความเขียวๆ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับ ตัว Eucalyptus mint คือตัวนั้นเนี่ยจะออกสบู่มากกว่า แล้วตอนแรกอะดมที่ขวดอะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะชอบ แล้วเป็นขวดที่ในความรู้สึกกิบอะคือไม่สวยเลย ปรากฏว่าเอามาจุดแล้วอะมันเป็นกลิ่นที่ผ่อนคลายมากค่ะ ดมแล้วมันรู้สึกแบบสดชื่น แล้วกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ชัดมากโน้ตของมันแบบแค่จุดแป๊บเดียวคือหอมทั้งห้อง เปิดฝาไว้เฉยๆก็หอมแล้ว หรือว่าแค่จุดนิดเดียวก็คือกลิ่นอยู่ได้ไกลมาก ถ้าใครชอบกลิ่นสะอาดสะอาดแนวแบบมีความผู้ชายมีความ masculine นิดนึงนะคะ แนะนำเลย อีกกลิ่นหนึ่งนะคะที่มีความแบบเป็นแบบหน้าหนาวมากๆอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือ Snow Mountain Lodge จะมีความคล้ายกลิ่น Winter อยู่ มันจะมีความแบบเปรี้ยวๆ citrus อยู่นิดนึง มันจะคล้ายหิมะ แต่ว่าจะมีกลิ่นมีความแบบฟืนๆ มีความไม้ๆอยู่ เป็นกลิ่นที่ดมแล้วรู้สึกสะอาด แต่ว่าจะคนละอย่างกับ Sweater Weather คือ Sweater Weather มันจะแบบดูแบบยูคาลิปตัส แต่กลิ่นเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยว มีความมะนาวกว่านิดนึง ข้อเสียของกลิ่นนี้คือจุดแล้วกลิ่นออกไม่ชัดเลย อีกกลิ่นหนึ่งที่เป็นกลิ่นของ fall นะคะ ก็คือฤดูใบไม้ร่วงของอเมริกานั่นคือ Flannel Flannel เนี่ยคือเป็นเสื้อผ้าที่เหมือนกับลายสกอตของคนอเมริกันชอบใส่เวลาหน้าหนาวหรืออากาศมันเริ่มเย็นขึ้น ไม่เหมือน Sweater Weather กับ Snow Mountain Lodge กับ Winter เลย มันจะมีความแบบเหมือนน้ำหอมผู้ชาย ไม่ใช่กลิ่นความรู้สึกแบบสะอาด ไม่ใช่ใช้สบู่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกลิ่นน้ำหอมอโรมากลิ่นนี้อธิบายยากมากเลยแต่ถัดมานะคะ เป็นกลิ่นหน้าหนาวที่รักที่สุดคือ Winter ค่ะ ก็อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็น Winter อันที่ 3 แล้วนะ พออธิบายแล้วจะคล้ายๆ Snow Mountain Lodge คือเป็นกลิ่นของหิมะ เป็นกลิ่นที่สะอาด มีความเปรี้ยวอยู่ แต่ว่ามันไม่ใช่กลิ่นมะนาวเลยจริงๆ เวลาที่ได้ดมหิมะที่อเมริกา กลิ่นมันคล้ายๆอย่างนี้จริงๆนะ มันเป็นกลิ่นที่ไม่ได้หวาน แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายแล้วมันสะอาดจริงๆ จะบอกว่าตอนที่ดมจากเทียนนะกิฟก็ไม่ชอบเลย แต่ว่าพอซื้อมาแล้วอะใช้เยอะมากก้อนที่ Holiday เนี่ยเป็นกลิ่นที่ซื้อมาเพราะว่าตอนนั้นมันเซลล์แล้วมันถูกมากเลยนะคะ เราก็เลยเอามาเป็นเพื่อนกับ Winter แต่ว่าพอดมจริงๆแล้วอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่ากลิ่นมันจะเป็นแบบ ออกแนว cinnamon ออกแนว nutmeg เครื่องเทศที่เอาไว้ทำขนมในช่วงคริสต์มาสนานๆทีกิฟจะหยิบมันจุดบ้างนะคะ มันจะมีความอุ่นมากกว่า จะไม่bright เท่า จะไม่เปรี้ยว จะไม่หอมแบบสะอาดนะ มันจะใกล้จบแล้วสำหรับกลิ่นหน้าหนาว แต่ว่าตัวนี้จะมีความ twist นิดนึง คือเป็น frosted cranberry นะคะ เป็นกลิ่นแบบแคนเบอรี่ที่มีความแบบใส่ความหิมะเข้าไป ชอบมากจริงๆ จุดเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกอยากได้อะไรที่แบบดมแล้วสดชื่นมีความผลไม้เนี่ยก็จะหยิบกลิ่นนี้ แล้วกิฟรู้สึกว่าบางครั้งผลไม้มันผลไม้มากไปนิดไงพอใส่ความเป็นหิมะ ใส่ความแบบมีความเป็นหน้าหนาวเข้าไปนิดนึงแล้วรู้สึกมันสะอาดขึ้น ถัดไปนะก็จะมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับขนมของกินแบบหน้าหนาวนิดนึงแล้วนะ คือ Twist Peppermint ก่อนหน้านี้เนี่ยกิฟจะมี Crushed Candy Cane ที่เคยรีวิวไว้ในคลิปที่ 2 นะคะ Crushed Candy Cane กลิ่นมันจะไม่ชัดเท่าอันนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ Peppermint แบบจ๋าๆเลยเหมือนเอาหมากฝรั่งแบบ Wrigley แบบกลิ่นมิ้นท์กลิ่น Peppermint นะคะมาเคี้ยวๆในปากแล้วเราจะได้กลิ่นแบบนั้นแล้วเพิ่มน้ำตาลลงไปอีกนิดนึงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความหวาน อันนี้เป็นกลิ่นที่ตอนนี้หายากมากเลย คือกลิ่นกาแฟค่ะ ได้รู้มาว่าพี่โมเมเอากลิ่น Paris Cafe กลิ่นกาแฟอันเนี้ยไปรีวิวในคลิป แล้วคนก็ไปตามซื้อกันเยอะมากจนมันขาดตลาดแล้วตอนนี้หาซื้อยากมากเลยอะกลิ่นกาแฟดมแล้วเรารู้สึกเหมือนมีกำลังเหมือนก็เราได้กินกาแฟโดยที่เราไม่ต้องกินกาแฟอะค่ะ แล้วจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งว่าเจ้าของร้านกาแฟควรจะจุดมาก มันทำให้อยากกินกาแฟมากขึ้นจริงๆนะ ทีนี้กิฟก็มีกลิ่นกาแฟ 2 อันนะคะ ตัว original ที่สุดเนี่ยคือ Paris Cafe ซึ่งหลายๆคนเนี่ยบอกว่ากลิ่นมันคล้ายกับร้าน Starbucks มาก ตัวนี้เป็นกลิ่นกาแฟ pure ๆเลยจริงๆ จะมีความผสมความวานิลาอยู่นิดนึง มีความโดนัทอยู่นิดนึง แต่หลักๆของมันเลยอะคือกลิ่นกาแฟค่ะ แล้วเป็นกลิ่นกาแฟที่dark มีความเข้ม กลิ่นสุดท้ายของวันนี้แล้วคือกลิ่น White mint latte เป็นกลิ่นกาแฟเหมือนกัน แต่ว่าความกาแฟมันจะไม่intense เท่า มันจะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเอสเปรสโซ่เข้มๆนั้น ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเหมือนกับอันนี้เนี่ยเป็นกาแฟใส่นมเยอะๆ แล้วก็ใส่กลิ่นมิ้นท์ลงไปนะคะ มีความช็อกโกแลต มีความมิ้นท์อยู่ ซึ่งกิฟก็ชอบนะคะ ตัวนี้จะเป็นมิ้นท์ที่กิฟชอบมากกว่าแบบ Twisted Peppermint เพราะกิฟรู้สึกว่าอันนี้มันหวานมากเกินไป ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจหรือว่าได้รู้จักเทียนของ Bath and Body Works มากขึ้น ดูกลิ่นไหนแล้วสนใจลองไปตามไปดมกันที่ร้านดูนะคะสำหรับวันนี้กิฟขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ